ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับ พระเอกมาแล้ว F16 กับกริปเพนของไทยเรานั้นบินคู่ทิ้งบอมถล่มเขมรยับเยินกับฐานภูมะเขือ ที่เขมรพยายามจะยึดคืนหลังจากที่ไทยเราปักธงไปที่เรียบร้อย เรียกว่าวิ่งป่าแตกตะเลิดกันเลยทีเดียวครับ พร้อมกับกองทัพบกของไทยเรานั้นส่งรถถังจอคาสิโน ซึ่งยังรวมถึงทัพเรือของไทยเราก็พร้อมที่จะยิง support สนับสนุนเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังมีเรื่องราวเหตุผลที่เขมรนั้นออกมาโจมตีฐานที่มั่นทางทะเลของไทยเราครับ เรียกว่าเป็นการแฉแบบหมดเปลือก สุดท้ายต้องเป็นปุ๋ยไปทั้งหมด 13 นาย พร้อมกลับถอยร่นไปฐานที่ตั้งแบบเร่งด่วน แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรา ที่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เริ่มที่จะมีการใช้อาวุธหนักกันมากขึ้นนะครับเขมรเองก็มีอาวุธวิถีโค้งรวมไปถึงปืนใหญ่หลายต่อหลายกระบอกพร้อมกับขีปนาวุธที่มุ่งเป้าจะยึดพื้นที่จากไทยเราคืนนะครับเนื่องจากไทยเราเองยึดพื้นที่ภูมะเขือครับในรอบ 10 ปีนะเพราะตั้งแต่ปี 2554 พื้นที่ภูมะเขือนี้ก็เป็นฐานทัพอันแข็งแกร่งของเขมรไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายเราก็สามารถยึดกลับมาได้ โดยมีรายงานล่าสุดออกมานะครับจากฝั่งทหารอากาศเอง หรือว่าทัพฟ้าของเราครับที่มีการส่ง F16 กับกริปเพนฉลามแห่งอันดามันครับแห่งกองบินที่ 7 โจมตียุทธบริเวณภูมะเขือสกัดอาวุธวิถีโค้งของกัมพูชา กับอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นปราสาทตาเมือนธมซึ่งผลปฏิบัติการถือว่าลุล่วงพร้อมบินกลับฐานด้วยความปลอดภัย ซึ่งรายงานนี้ก็มาจากกองทัพอากาศโดยตรงเลยนะครับ มีการส่งเครื่องบินขับไล่ F16 จำนวน 2 ลำ และก็เครื่องบินกริปเพนจำนวนอีก 2 ลำ ออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธบริเวณเป้าหมายทหารครับ ทิ้งบอม 2 แนวรบบริเวณภูมะเขือ เพราะทหารกัมพูชานั้นเตรียมใช้อาวุธวิถีโค้งยิงใส่ฝ่ายไทยเรา หวังที่จะกลับมายึดภูมะเขืออีกรอบหนึ่ง อีกจุดหนึ่งครับก็เป็นบริเวณปราสาทตาเมือนธมโดยเป็นจุดที่ทางทหารกัมพูชาเองได้มีการตั้งปืนใหญ่หลายกระบอกครับรวมถึงระดมพลข้ามมายังฝั่งประเทศไทยโดยไร้ทิศทาง คือมากันแบบเต็มป่าเลยครับ ไม่มีการมาเป็นแถวนะ มาแบบไร้ทิศทาง เพราะเหมือนจะหลบวิถีกระสุนของไทยเราด้วยนะครับ แต่ทัพฟ้าไทยเราไม่ทำให้ผิดหวังครับ ก็ส่งกริปเพน2ลำ F16 2 ลำ ทิ้งบอมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งผลการปฏิบัติการเนี่ยทำลายเป้าหมายได้ทั้ง 2 จุดเลย ลุล่วงไปด้วยดีครับ โดยเขมรเองก็ยังจะเสริมกำลังมาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะล้มกันไปหลายราย ดับกันไปหลายรายเป็นปุ๋ยไปหลายรายเนี่ย แต่เขมรก็มีความหวังว่าจะยึดปราสาทตาเมือนธมและยังยิงใส่ปราสาทแบบไม่สนว่าเป็นโบราณสถานของไทยเรา ก็มีการเคลมเหมือนกันว่าเป็นของกัมพูชาครับ แต่ไม่ได้มีการจะรักษาแต่อย่างใดนะ ซึ่งยังยิงทำให้เสียหายด้วยสำหรับกองทัพของเขมร ตอนนี้ไทยเราก็เริ่มไล่ตั้งแต่อาวุธเบาไปหาอาวุธหนักนะครับ จากที่ ใช้ F-16 อยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่าเรามาใช้กริปเพนซึ่งกริปเพนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงรายละเอียดแบบชัดเจนนะกับเครื่องบินรบกริปเพนหรือที่เรียกกันว่าฉลามแห่งอันดามันนะครับแห่งกองบินที่ 7 ก็ได้ออกโรงขึ้นบินแล้วเรียกว่าส่งพัสดุด่วนถึงเขมรกันเลยทีเดียวถือว่าเครื่องบินรบกริปเพนเนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศไทยเลยและสามารถทำลายเป้าหมายได้ 100% โดยมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธหลากหลายครับทั้งจรวดอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นและก็ระเบิดนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์รวมไปถึงระเบิดร่อนแต่อย่างไรก็ตามกริปเพนรุ่น C และก็รุ่น D เนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อปฏิบัติการภารกิจรบทางยุทธวิธีครับเช่นการบินลาดตระเวนรักษาเขตดินแดนการลาดตระเวนทางทะเลการเข้าโจมตีเป้าหมายเหนือผิวน้ำอย่างเช่นเรือรบของข้าศึกหรือว่ากองกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่รุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ป่าทึบโดยก็จะเป็นเครื่องบินกริปเพนที่สามารถบินปฏิบัติการได้ยาวนานถึง5ชั่วโมงจากการติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงทางอากาศบินได้เร็วสูงสุดเนี่ย2เท่าของเสียงนะครับคือเสียงที่เราพูดแต่ว่ากริปเพนไปแล้วนะครับ2เท่าและมีรัศมีทำการเนี่ยมากกว่า 1,500 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวก็เรียกว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีขีดความสามารถและก็ศักยภาพเต็มเปี่ยมล้นมือกันเลยถึงแม้ว่าจะเป็นการบินที่เสี่ยงในรอบนี้ครับเพราะว่าฝ่ายของเขมรเหมือนจะมีการเตรียมจรวดต่อสู้อากาศยาน KS-1C ไว้ต่อต้านทัพฟ้าของเราด้วยนะครับแต่หน้าที่ต้องปกป้องกำลังรบและปกป้องประชาชนการที่เรามีเครื่องบินกิปเพนบวกกับ F-16 เนี่ยมันทำให้เราเป็นต่อในเรื่องของการรบเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในแนวชายแดนเนี่ยที่เป็นป่าทึบที่ฐานราบของเราเข้าไม่ถึงรถถังของเราเข้าไม่ถึงก็เป็นการใช้ทัพฟ้าเนี่ยแหละครับบินว่อนทิ้งบอมอย่างเดียวส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับพูดถึงกองทัพภาคที่2ไปแล้วมาพูดถึงกองทัพภาคที่1กันบ้างหรือว่ากองกำลังบูรพาโดยล่าสุดเนี่ยทหารเขมรก็ยังเหิมเกริมไม่หยุดนะครับรุกชายแดนไทยตลอดแนวเลยและก็มีการล้ำแดนไทย4จุดในจังหวัดสระแก้วหวังเบี่ยงเบนให้ไทยนั้นรบหลายด้านเพื่อที่จะกระจายกำลังแต่ว่ากองกำลังบูรพาของไทยเราครับได้มีการผลักดันทหารกัมพูชาออกจาก4พื้นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตึงกำลังเข้มตลอดแนวเดินหน้าอพยพประชาชนออกจากจุดเสี่ยงโอ้โหงานนี้มาทั้งกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2รวมไปถึงทัพฟ้าและก็ทัพเรือเขมรคือตั้งใจจะประชิดแนวชายแดนของเราจริงๆนะครับแต่พอดูศักยภาพกันแล้วเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้มันวัดกันไม่ได้ซึ่งกองทัพภาคที่1ของเราหรือว่ากองกำลังบูรพาครับได้มีการเข้าดำเนินการใช้กำลังทหารเนี่ยผลักดันและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของฝ่ายกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยเราอันเป็นการละเมิด MOU ปี 2543 จำนวน4พื้นที่ด้วยกันโดยก็เป็นบริเวณแนวชายแดนทั้งหมดเลยได้แก่อำเภอตาพระยา2พื้นที่อำเภอโคกสูง2พื้นที่ซึ่งผลการปฏิบัติงานครับก็สามารถผลักดันกำลังฝ่ายกัมพูชาออกทั้ง4พื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วปัจจุบันเนี่ยตรึงกำลังและทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาแล้วในชายแดนจังหวัดสระแก้วของเราและล่าสุดนั้นกองกำลังบูรพาครับก็ส่งรถถังตรึงแนวชายแดนเขมรซึ่งเป็นรถถังหุ้มเกราะด้วยครับบริเวณแถวตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศตรงข้ามปอยเปตของกัมพูชาก็เรียกว่าจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยทั้งคาสิโน รังของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือมีการเรียกง่ายๆว่าเป็นหม้อข้าวของฮุนเซนสมเด็จแห่งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจุดนี้เนี่ยถามว่ามันมีการปะทะที่รุนแรงไหมก็ไม่รุนแรงนะครับเราสามารถผลักดันได้ก่อนก็เลยไม่ได้เป็นการปะทะในแนววงกว้างคือเขมรพอเห็นเราแล้วเนี่ยโอ้โหก็หวาดหวั่นเลยครับตอนนี้เขาดับเป็นเบือนะต้องบอกว่าดับเป็นเบือจริงๆแต่ยังไม่ได้มีรายงานอย่างเป็นทางการเท่านั้นคิดยังไงครับคือมาบุกทั้งโซนช่องบกโซนเหมือนทมโซนหลายๆในอีสานของเราและก็มาบุกภาคกลางของเราอีกรวมไปถึงยังมาบุกภาคตะวันออกแนวทางทะเลของเราอีกเหมือนใจไทยเราเนี่ยกระจายกำลังซึ่งแผนการแบบนี้เนี่ยเราใช้กริปเพนกับ F16 บินว่อนเนี่ยมันก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกครับลูกทัพฟ้าของเราไม่หวั่นโฉบเฉี่ยวไปมาถล่มทหารเขมรที่ตั้งอาวุธวิถีโค้งปืนใหญ่จะส่องภูมะเขือของเราใช่ไหมสุดท้ายจบเห่ติดตั้งอาวุธยังไม่เสร็จเลยครับโดนจัดหนักจัดเต็มไปเสียก่อนนี่ก็คือรายงานล่าสุดตลอดแนวชายแดนนะครับส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับทางฝั่งกองทัพเองก็ได้ออกมารายงานปฏิบัติการสำคัญเช่นเดียวกันก็มีการบอกว่าการสู้รบยังคงมีการปะทะอย่างต่อเนื่องและมีการเตรียมพร้อมเพิ่มเติมกำลังของทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรโดยเฉพาะพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าซัมแตช่องตาเท่าภูมะเขือปราสาทตาควายและกลุ่มปราสาทตาเมือนทมก็ยังมีการยิงปืนใหญ่ตกในพื้นที่พลเรือนหลายแห่งเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเรามีการอพยพไปทั้งหมดแล้วแต่ว่าพนักงานคาสิโนของชาวกัมพูชาเองก็มีการออกจากบ่อนชายแดนนะครับตรงข้ามช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์โดยตลอดช่วงบ่ายของวันนี้ครับกองกำลังของกัมพูชาก็มีการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ยิงลูกระเบิด BM21 อย่างหนักโดยมีความพยายามรุกรานในพื้นที่สำคัญอย่างเช่นพื้นที่ซัมแตภูผีช่องตาเท่าและก็ปราสาทตาเมือนทมซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารของไทยเราก็ได้ทำการตอบโต้อย่างเท่าเทียมมาแบบไหนเอากลับไปแบบนั้นตามลำดับด้วยการใช้อาวุธประจำกายและก็การยิงปืนใหญ่นะครับซึ่งยังรวมถึงการใช้กำลังทางอากาศยิงทำลายเป้าหมายที่ช่องอานม้าภูผีช่องตาเท่าช่องบันไดหักและใช้กำลังเข้าผลักดันข้าศึกที่ภูมะเขือปัจจุบันเนี่ยไทยเราก็สามารถยึดพื้นที่ได้ 100% ตามแนวเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 ซึ่งเป็นแผนที่ที่เรายึดมาตลอดโดยพื้นที่นี้เนี่ยมันเป็นของเราครับแต่เขมรมายึดไว้ประมาณ10 ปีได้ส่วนในพื้นที่ปราสาทตาควายครับกองทัพภาคที่2บอกว่ายังคงมีความพยายามผลักดันอยู่แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องของการใช้กำลังใกล้กับโบราณสถานซึ่งพื้นที่ที่มีการปะทะหนักได้เนี่ยก็มีภูมะเขือครับ6 ครั้งพื้นที่ปราสาทตาเมือนทม4 ครั้งพื้นที่ช่องบก3 ครั้งพื้นที่ช่องอานม้า3 ครั้งพื้นที่ซัมแต2 ครั้งและพื้นที่ช่องตาเท่า3 ครั้งส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังครับก็มีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่อำเภอกาบเชิงและอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์คาดว่ากำลังของฝ่ายเขมรเองจะใช้การยิงปืนใหญ่เพื่อที่จะมุ่งทำลายชีวิตและก็ทรัพย์สินของพลเรือนไทยเราเพื่อกดดันทางการเมืองให้รัฐบาลไทยนั้นตัดสินใจยุติการต่อสู้ในสภาพที่เสียเปรียบก็อย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเลยครับเขมรจงใจที่จะยิงใส่พลเรือนเราเพื่อที่จะให้เรายอมว่าเราสูญเสียเยอะหรืออะไรต่างๆนานาแต่เราเองก็มีการอพยพไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งรัศมีที่เขมรยิงได้รอบนี้ก็ถือว่าปืนของเขาหนักนะ 130 กิโลเมตร ในช่วงที่เขากำลังติดตั้งเนี่ยทัพฟ้าของเราก็ส่ง F-16 กับกริพเพนไปโจมตีแล้วนะครับก็ยังไม่มีการพิสูจน์ทราบออกมาว่าพังหรือไม่พัง แต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะขวัญกระเจิงไปทั้งฐานนะครับพอเห็นเครื่องบินไทยเราทั้งกริพเพนและก็ F-16 จนถึงตอนนี้ครับทางฟากฝั่งฮุนเซนหรือว่าเขมรเนี่ยก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจำเป็นต้องปิดน่านฟ้าเหนือพื้นที่เผชิญความขัดแย้งและก็อ้างว่าไทยนั้นยกระดับการโจมตีเปลี่ยนเส้นทางการบินทางสื่อของเขมรครับออกมารายงานว่ากัมพูชานั้นปิดน่านฟ้าทันทีโดยสายการบินต่างๆได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนเส้นทางการบินเพื่อความปลอดภัยรวมถึงกำหนดระดับความสูงขั้นต่ำของเที่ยวบินสำหรับเส้นทางที่อาจมีความเสี่ยงก็มีการอ้างว่ากลัวกองกำลังไทยครับจะยกระดับการรุกรานทางทหาร ซึ่งเจ้าหน้าที่จราจรของกัมพูชาเองก็บอกว่าห้ามเที่ยวบินบินต่ำกว่า 1,200 เมตรในพื้นที่ระหว่างสนามบินนานาชาติเสียมเรียบเก่าและก็จังหวัดไพรินและอีกประการหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการปะทะในครั้งนี้เลยนะครับก็คือเขมรมีการใช้โดรนในการเริ่มต้นสงครามซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังรวบรวมโดรน FPV เพื่อที่จะนำมาติดอาวุธใช้โจมตีทหารไทยเราครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากเพราะว่าการใช้โดรนเนี่ยมันอันตรายนะครับแล้วเราก็ทำอะไรได้ยากด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยเราทุกกองทัพทุกหน่วยเลยแต่ผมอยากจะอัปเดตอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกองทัพเรือของเรานะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขมรยังเงียบอยู่หลังจากสูญเสียทหารที่มาบุกโจมตีไทยเราเนี่ยอยู่ๆก็มาตอนเช้าตรู่เลยครับแต่ว่ากองทัพเรือนั้นมีการแฉแผนเขมรที่จะยึดดินแดนไทยเราตรงพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราดโดยในช่วงดึกของเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการโจมตีกองทัพเรือไทยเราครับทางฟากฝั่งทหารเขมรเองก็ขยับกำลังล้ำแดนแต่ว่ามาเจอกับทหารเรือของไทยเราก่อนก็มีการตอบโต้ด้วยปืนคอปืนใหญ่พร้อมกับส่งคำเตือนถึงเขมรจนตอนนั้นเนี่ยเขมรเองมีการเตรียมวางปืนกลหวังที่จะยิงใส่ไทยในบริเวณพื้นที่หาดน้อยตรงเกาะกงซึ่งก่อนที่จะโจมตีกันครับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีกับตราดเนี่ยก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่มีการเสริมกำลังเข้ามาเป็นจำนวนมากส่งผลให้ฝ่ายไทยเราก็มีการประกาศกฎอัยการศึกทันทีจากนั้นทหารกัมพูชาเองในฝั่งธมดาตรงข้ามบ้านหนองรีตำบลชำราบจังหวัดตราดเนี่ยก็ได้ขยับกำลังล้ำแดนเข้ามาที่แผ่นดินไทย3จุดโดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับกำลังทหารนาวิกโยธินไทยเราและก็กองทัพเรือได้เตรียมพร้อมยุทโธปกรณ์และพร้อมรับมือซึ่งก็เป็นแบบนั้นทหารเขมรเนี่ยเปิดฉากใช้อาวุธหรือนำกำลังบุกเข้ามาจนในที่สุดครับมีการปะทะกันเมื่อช่วงเวลาประมาณ 5:00 นส่งผลให้ฝ่ายไทยเนี่ยต้องใช้ปืนคอรวมถึงปืนใหญ่ยิงตอบโต้จนทำให้ฝ่ายกัมพูชานั้นถอยกลับฐานที่ตั้งไปและเป็นผุยไปทั้งหมดเนี่ย13 นายกับเวลาเพียงแค่30 นาทีในการปะทะรวมถึงบาดเจ็บอีก71 นายก็เรียกว่าศึกครั้งนี้ทหารนาวิกโยธินครับได้ใช้หลักการตอบโต้เท่าที่จำเป็นแค่นั้นนะยังไม่ได้มีการโจมตีหรือว่า รุกราน เพียงแค่เป็นการป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยไทยเราเท่านั้น และก็ปัจจุบันเนี่ยยังคงวางกำลังดูแลสถานการณ์ต่อไป พร้อมกับกำลังสนับสนุนทางเรือ โดยก็มีรายงานจากผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินของไทยในพื้นที่นะครับว่าได้ส่งคำเตือนถึงทหารเขมรบริเวณหาดน้อยเกาะกงที่เตรียมวางปืนกลและก็อาวุธหนักหวังยิงเข้าไทย ซึ่งตอนนี้กำลังทางเรือของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะยิง support จากทะเล ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาชายแดนจังหวัดตราดก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังทางเรือของเราก็พร้อมยิง support เหมือนกันนะครับแล้วเป็นการรวมยุทธวิธีด้วยนะก็คือเป็นการเข้าร่วมยุทธพิฆาตไพรีกับแผนจักรพงศ์ภูวนาถโดยก็มีหมู่เรือพิฆาตหน่วยซิลร่วมภารกิจนะครับนำทัพโดยพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการโอ้โหงานนี้จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินเขมรจะมีที่อยู่ไหมล่ะครับถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้ผมคิดว่ากองทัพเองครับก็น่าจะมีการประเมินสถานการณ์ไว้แล้วแหละจุดไหนที่เราจะใช้อาวุธหนักจุดไหนที่เรายังพอต่อต้านได้นี่เรายังไม่ใช่การรุกรานการโจมตีนะเป็นเพียงแค่การป้องกันและก็ตอบโต้เท่านั้นแต่พวกเขาเองก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังเปิดแนวรบอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยเปิดแนวรบจำนวน3ปราสาทนะครับก็มีปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายรวมไปถึงช่องจอมลากยาวมาตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์จนถึงจังหวัดสุรินทร์กันเลยทีเดียวและก็ยังคงมีการประทะอย่างต่อเนื่องและนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการปะทะแนวชายแดนในวันที่ 26 กรกฎาคมไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยเราทุกหน่วยทุกเหล่ากันด้วยนะครับและก็ทุกคนรวมไปถึงพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่อดทนกันไว้นิดนึงถ้าเกิดเรายึดได้ยุทธศาสตร์หลายจุดเนี่ยเขมรอาจจะยอมเจรจาและก็ยอมแพ้ไปในทันทียังไงก็รอรับชมติดตามกันกับเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ชายแดนในคลิปต่อไปกันได้นะครับในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้